วันนี้มีไก่ลาวมาฝากนะครับ มาดูคู่ใหญ่กันหน่อยครับ คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของไก่พม่าด้วยกันนะครับ แต่คนละสไตล์กันเลยนะครับ มาเก้าเนี่ยมาพร้อมลีลาพิ้วๆนะครับ ส่วนโยกิเนี่ยมาแบบสายบู๊แข้งหนักนะครับ เป็นคู่ที่เดากันยากจริงๆครับ มาดูของทางบุญแถนกับต้นยอนะครับ เจ้าตัวเนี้ยครับชนะมาแล้วครับ3ไฟต์ติดนะครับ ชนะที่สนามนาคองน้อย2เที่ยวนะครับ ที่บ้านแจ้ง1เที่ยว เป็นไก่พม่าลีลาจัดครับ กินคมสุดๆ ถ้ามันได้เล่นตามแผนที่มันวางไว้เนี่ยรับรองครับโหดมากเจ้ามาเก้าเนี่ยมันเป็นไก่พม่าสายโยกถอดนะครับ มีลีลาแพรวๆครับ ถอดดึงหน้าคอกินนะครับ คือมันจะชอบรอจังหวะดักพวกที่ว่าเดินเข้ามาหามันนะครับ ถ้าโดนมันเข้าใกล้มากๆนะครับ มันจะเชิดออกครับ ไม่ให้ติดง่ายๆ แล้วมันก็รอจังหวะหลุดมาข้างหน้ามันนะครับ เพื่อที่มันจะสวนเน้นๆ มาดูทางฝั่งมังกรดำเจ้าโยกินะครับ อาจดูทรงบ้านๆนะครับ หรือดูโง่ๆในสายตาคนอื่น แต่ที่ต้องกลัวเนี่ยคือแข้งมันไม่ได้โง่นะครับ มันเป็นไก่เบอร์แข้งหนักที่พร้อมบวกตลอด มีข้อมูลวงในกระซิบมานะครับ ว่ามันเนี่ยเป็นไก่เล่นเงินที่ไม่ธรรมดาครับ ชนะมา2ไฟต์ติดที่เมืองโพงฮง เจ้าโยกินะครับ มันเป็นไก่นำเข้าที่เน้นการปะทะ มันชอบยิงคุมคอ แล้วเบียดให้คู่ต่อสู้เนี่ยไหลสู้มัน เพื่อที่มันจะได้ไล่หัวมากินนะครับ สไตล์มันนะครับจะเข้าติดคุมบนไล่หัวนะครับ กินไปเรื่อยๆครับ มันเป็นไก่ชอบแลกชอบไฟครับ คือแนวคิดของมันอะประมาณว่าถ้าแกกินฉันก่อนอะไม่เป็นไร แต่อย่าให้ถึงตาฉันกินบ้างล่ะ แกเจ็บแน่ มาดูกันครับว่าใครจะรอดใครจะร่วงนะครับสำหรับผมนะครับ คู่เนี้ยมันคือการวัดกันของพม่าผิวดักกินนะครับ กับพม่าสายบุกแหลก เจ้ามาเก้าเนี่ยแข้งมันคมครับ มันกินลึกโอกาสที่จะชนะนี่ก็สูงปี๊ดเลยครับ เพราะโยกิเนี่ยมันเป็นไก่ที่เน้นยืนบุก อาจจะกลายเป็นยืนยืนหลุดๆให้มาเก้าเนี่ยได้โชว์ลีลานะครับ ดึงหน้าคอกินสบายๆ แต่ถ้ามาเก้าเนี่ยมันพลาดนะครับ เผลอไหลหัวให้โยกิเนี่ยให้โยกิเข้าไปได้คุมไล่หัวเนี่ย มีสิทธิ์หลับครับ มันกินหนักครับ มันกินจุดสำคัญจริงๆ อาจทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเมาแข้งครับ จนลืมลีลาที่มันเคยมีมานะครับ สรุปนะครับ เจ้ามาเก้าเนี่ยอาจต้องพึ่งลีลาหนีให้พ้น แล้วดักกินให้แม่นครับ ส่วนเจ้าโยกิเนี่ยต้องเดินบุกให้ไวครับ ห้ามให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีช่องว่างให้พิ้วหนี แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าใครจะชนะครับ ไฟนี้สำหรับสมาชิกนะครับที่อยากรับชมคลิปย้อนหลังของทั้ง2ตัวเนี่ยจารย์หนวดก็มีไว้ให้นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากดูถ่ายทอดสดเนี่ยจารย์หนวดก็มีเหมือนกันครับ ไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย